มากันเรื่องอะไรเนี่ย พี่เดี๋ยวอะไรเนี่ยพี่บอกก่อนดี ไม่พี่ ถ้าพี่ทำหนูหนูก็ เดี๋ยวอะไรพี่เฮ้ย อะไรพี่ เป็นตำรวจแบบไหนคะเนี่ย พี่เดี๋ยวพี่ เฮ้ย พี่เดี๋ยว พี่ต้องบอกก่อน เดี๋ยว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการทนายคู่ใจกับผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยวีนัทสุขยังครับผม
วันนี้นะครับคุณเปียนัทเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นเรื่องที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
ครับ ครับผม
ของการจับกุม
เหตุเกิดหมาดๆเลย
ไม่รู้ว่าตำรวจจริงหรือว่าตำรวจเก๊แหละ
ครับผม
แต่ช่วงนี้ครับไปพบกับผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับ
นวัตกรรมล้ำหน้า ฟื้นชีวิตกับเซลล์รากผม ปัญหาเก่าจะหมดไป คืนความมั่นใจให้กับคุณ Maxi Hair Essence Serum เห็นผลภายใน สามสิบ วัน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง หนึ่ง แปด หก ลอสครีมสัญชาติไทย ผิวหน้าตึงใสไร้ด่างดำ เนียนกระชับยืดหยุ่น โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สบู่ทูคอลเลอร์ สองสัมผัสผสมผสานไปในคราวเดียวกัน โทร ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ปรึกษากฎหมายและติดต่อโฆษณา ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สองสี่
เหตุเกิดเมื่อวานประมาณวันที่สามตุลาคมก็มีที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีมีตำรวจเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจบุกเข้าไปตรวจค้น
อืม
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
เดี๋ยวดูตามคลิปที่ปรากฏเลยนะครั่บ
อาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับบอกว่าเบื้องต้นเข้าไปเนี่ยไม่พูดจาบอกว่าสั่งให้ออกมาแล้วก็ลากตัวออกไปเลยครับผมเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะคุณเนี่ยไม่แสดงอะไรเลยไม่แสดงหมายค้นไม่แสดงอะไรเลยมาถึงบอกว่าไปผิดข้อหาอะไรยังไม่ทราบด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
แล้วกรณีอย่างเงี้ยเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ไม่รู้ว่ามาจากหน่วยงานไหนป้ายแสดงชื่อก็ไม่มี
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ยเข้ามาจับเนี่ย
อืม อืม
เออลากตัวไปเลยเนี่ยเขาบอกว่ามีทรัพย์สินเสียหายด้วยครับคุณทนายสูญหายด้วยจากการที่เขาเข้ามาล็อกตัวออกไปเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
อ่า อย่างกรณีนี้เนี่ยตำรวจเข้ามาในบ้านเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับคุณทนายว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
คือเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่กับคลิปตัวนี้
อืม ครับ
ต้องถามก่อนอย่างนี้ว่าพอเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจจริงทำอะไรอยู่ <laughs> เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เราต้องพูดอย่างว่าว่าตำรวจจริงตำรวจเก๊
เออ ครับ
และโจรและโจรตำรวจโจรตำรวจโจรตำรวจโจรโจรไม่ใช่ตำรวจตำรวจไม่ใช่โจร
เออ ครับ อืม อืม
ทีนี้กลับมาดูกันต่อ
ครับ
ปกตินะเวลาตำรวจจริงเนี่ยเขาไปจับใครอ่ะ
ครับผม
เขาก็ไปในเครื่องแบบถ้าไปนอกเครื่องแบบก็ต้องห้อยป้ายซึ่งมีชื่อมีอะไร
อ๋อ ต้องแสดงตัวก่อน
ต้องมีบัตรในการแสดงตัว
ครับผม อืม
คำถามก็คือการที่จะเข้าไปจับในบ้านเนี่ย
ครับ
จับข้อหาอะไรวะ
อ่า อันนี้ในคลิปเขาไม่แจ้งนะ
เขา
บอกเข้าไปเปิดประตูปุ๊บออกมา ออกมา
เฮ้ยกูเพิ่งไปฆ่าใครตายมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เขาก็งงไงเจ้าของบ้านเนี่ยเออ
ออกมาออกมาคือมันเป็นประเด็นครับคุณเบียร์นัทเวลาตำรวจจะมาจับเนี่ยก็ต้องมีบัตรมาโชว์อย่างในกรณีเนี้ยมาจับในบ้าน
อืม
มาในบ้านก็ต้องมีหมายค้นดิ
ครับ อ๋อ ตามกฎหมายนี่ต้องบอกว่ามีหมายค้นด้วยเหรอครับ
ต้องมีหมายค้นดิคุณมาค้นบ้านผมกลางวันแสกๆผมทำอะไรผิดไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้านะจะได้มาค้นได้
อ๋อ ครับผม โอ้ถ่ายคลิปนี่แดดนี่กำลังสว่างอยู่เลย
โอ้โหพระ
ยังไม่ตกดินเลย
แสง เขาตัดต่อป่ะวะ
เออ เข้ามาไปในบ้านเนี่ย หมายค้นปกติเขาต้องแสดงหมายค้นด้วยใช่ไหมครับ
ปกตินะคุณเบียร์นัทเวลามาอย่างเงี้ย
ครับ
เคยมีกรณีหนึ่งประชาชนในกระทืบตำรวจกลับนะครับ
อืม โอ้มีด้วยเหรอครับ
มีนะครับเนี่ย
ยังไงครับ
คือประชาชนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเป็นโจรหรือเป็นตำรวจอยู่ๆมาขอค้นเขาเนี่ย
อ๋อ ครับผม
เขาก็ทืบกลับเลยนะเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจเขาก็ไปวิ่งไปฟ้องศาล
อืม อ๋อ ครับผม
วิ่งไปฟ้องศาลบอกว่าเนี่ยต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานมีอัตราโทษจำคุกสองปี
อืม ครับผม อืม ครับผม
ทีนี้ครับตามคืออันนี้เป็นความผิดตามมาตราที่
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
ครับ
ร้อยสามสิบแปด
ครับผม
ผู้ใดต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานหรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
สองพัน บาทโดยถ้าการต่อสู้ขัดขวางนั้นได้ใช้กำลังประทุษร้ายต่อเจ้าพนักงานมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน
ครับ อืม อืม
สี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งตำรวจเขาถ้าเป็นตำรวจจริง จับจริงค้นจริงเขาก็มีระเบียบในการปฏิบัติเป็นขั้นตอนอยู่
ต่อให้จับจริงค้นจริงก็ต้องมีเหตุให้จับได้นะครับอยู่ๆสงสัยอยากจะไปจับโดนกระทืบกระทืบฟรีนะเนี่ย
อ่า ครับผม
ศาลศาลเขาลงไว้นะฮะในคำพิพากษาฎีกาที่ แปดเจ็ดสองสองทับสองห้าห้า
ครับ
และ หนึ่งสี่แปดทับสองห้าหนึ่งสาม เขาบอกไว้เลยว่าอยู่ๆคุณไปจับโดยไม่มีไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยเนี่ย
อืม ไม่มีเหตุอันควรสงสัย
ประชาชนสงสัยว่าเป็นโจรหรือเปล่า
ครับผม
เขากระทืบตำรวจกลับเลยนะ
ก็เป็นการป้องกันของเรา เราสามารถป้องกันสิทธิ์ของเราได้ตามกฎหมาย
คือตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะมาตราที่หกสิบแปดเนี่ย
ครับผม
การป้องกันสิทธิ์ของตัวเองตามกฎหมายเนี่ยไม่ถือเป็นความผิดทางอาญา
อืม
อยู่ๆเนี่ยเราเข้ามาตรวจมาจับเนี่ยมาค้นเราเนี่ยเราแยกไม่ออกว่าเป็นโจรหรือเป็นตำรวจเนี่ย
ครับ
กระทืบไปยิงทิ้งไปเนี่ย
อืม
บางทีขึ้นศาลศาลก็ว่าไม่ผิดก็มีเยอะ
เอ๊ะแล้วอย่างถ้าเป็นตำรวจเก๊เนี่ยแล้วไปอ้างตัวว่าเป็นตำรวจอย่างเงี้ยเนี่ยเขามีความผิดอะไรตามกฎหมายหรือเปล่าครับคุณทนายครับ
ตำรวจเก๊โดนจับอยู่แล้วอยู่ๆคุณยกกำลังเข้ามาอย่างเงี้ยมันโดนข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์
อ๋ อ ครับ อ่า
ทรัพย์สินเขาสูญหายเขาเสียหายด้วย
ครับ ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม
อืม
จำไว้อย่างหนึ่งนะที่ผมเคยบอกตลอดนะ
ครับ
เวลาตำรวจมาค้นมาจับอะไรเนี่ยคุณผู้ชมมีสิทธิ์ถ่ายวิดีโอไว้
อืม
กรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าไม่มีคลิปวิดีโอผมว่าเรื่องนี้จะเงียบไป
เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถ้าต่อให้เป็นตำรวจจริงก็จริงแต่ว่าระหว่างที่การจับกุมมันไม่ชอบหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้
ใช่ ทำ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เนี่ยมันดีมันทำไลฟ์สดได้ตำรวจเก๊มาจับตำรวจจริงมาจับก็ทำไลฟ์สดลงไปก่อนแล้วกัน
ตำรวจจริงต่อให้มาจับจริงแล้วเวลาคุณไปโรงพักเนี่ยไปเซ็นปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
คืออันเนี้ยรู้ไหมว่าผู้กำกับในท้องที่อ่ะออกตัวล้อฟรีก่อนเลย
ครับ อ่าบอกว่าไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่แน่นอนมาจากไหนไม่รู้
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ แล้วยังไงอ่ะคือรู้ว่าไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่แล้วยังไงต่อ
อ่าแล้วยังไงต่อ
คือประชาชนอยากรู้ว่าแล้วใครวะที่มันกล้าใส่เสื้อกันกระสุน
ครับ
มาแล้วมาแสดงตัวเป็นตำรวจแล้วมาจับอ่ะ
อืมก็ต้องตำรวจท้องที่ก็ต้องมีคำตอบให้กับสังคม
เรื่องตัวนี้นะนอกจากนั้นเนี่ยรถเนี่ยยังใช้เป็นทะเบียนรถปลอม
โอ้ปลอมด้วย
คือปกติสายสายสืบอะใช้ทะเบียนรถปลอมกันกันส่วนใหญ่ไง
อ๋อเขาก็ใช้เพื่อหลบหลีกหลบหลีกอยู่แล้ว
ก็ อาจ อาจจะเป็น อาจจะเป็นตำรวจจริงก็ได้
อืมแต่มาจากที่อื่น
ก็ ไม่รู้
อืม
แต่เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจในจังหวัด
ครับ
และของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตามมาให้เจอว่าใครกันช่างบังอาจมาแย่หนวดเสือ
อืม มากระตุกเนือกหนวดเสือกันเลยถึงที่เลย
ก็ต้องจับให้ก็ต้องจับให้ได้นะครับแต่ก็
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเจอเหตุแบบนี้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ถ่ายกล้องมือถือเก็บไว้
อืม ครับ
แล้วก็โทรตามหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้หรือโทรหาตำรวจในพื้นที่
ครับผม อืม
ให้ตำรวจในพื้นที่ที่มาในเครื่องแบบมาตรวจสอบก่อนว่าตำรวจจริงไหม
อืม
ห้ามไปเด็ดขาด
ครับผม
ถ้าเกิดมันไม่ใช่ตำรวจจริงขึ้นมาทำไงหายเลยนะนั่นน่ะ
ซวยเลยแต่ว่าเบื้องต้นแล้วทางด้านครอบครัวผู้เสียหายที่ถ่ายคลิปไว้เขาเข้าไปแจ้งความกับสถานีตำรวจภูธรพานทองแล้วตอนนี้ให้ติดตามกลุ่มตำรวจคนนี้พวกนี้ที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็สำหรับปรึกษากฎหมายกับเรานะครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ครับผม
วันนี้นะครับผมและคุณปียณัฐต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ